แก่อย่างทรนงแม่อีทดวงใจไม่ขอเป็นภาระใครหมดยุคเรียกร้องให้ลูกหลานมาดูแลลั่นไม่เคยเหงามีสุขได้ด้วยตัวเองเจ็ดสิบเอ็ดแล้วยังสนุกกับงานไม่มีวันเกษียณจนกว่าจะไม่มีคนจ้างนักแสดงอาวุโสอีทดวงใจหทัยการคร่ำวอดในวงการบันเทิงมากว่าห้าสิบปีและในวัยย่างเจ็ดสิบเอ็ดทุกวันนี้ยังสนุกกับการทำงานเล่นละครจำบทได้แม่นยำจะทำงานไปจนกว่าจะไม่มีคนจ้างพร้อมเผยเคล็ดลับดูแลตัวเองให้ดูสวยไม่ส่างโดยมีโอกาสเจอแม่อีทดวงใจที่มาร่วมบวงสรวงละครเรื่องทุกอนูฤทัยที่กันตนารัชดาแยกเหม่งจ๋ายได้เปิดใจกับข่าวสดบันเทิงถึงการทำงานกับดารายุคใหม่ที่ดังง่ายดังเร็วกว่ายุคก่อนแต่จะทำอย่างไรให้ยืนระยะในวงการได้นานแม่อีทแนะต้องมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยสูงที่สำคัญต้องเป็นที่รักของประชาชนทั้งนี้แม่อีทยังเผยถึงเคล็ดลับครองคู่กับสามีมายาวนานกว่าสี่สิบปีทุกวันนี้ยังคลั่งรักกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนหากต้องเจอการจากลาในวันข้างหน้าพร้อมอยู่คนเดียวได้ตลอดยึดมั่นคติแก่อย่างทรนงไม่เรียกร้องให้ลูกหลานมาดูแลเคล็ดลับครองรักยาวนานมากว่าสี่สิบปีเอาใจเขามาใส่ใจเราเราเป็นเมียเราไม่ได้เป็นแม่ไม่ต้องไปรู้เขาทุกเรื่องหรอกค่ะแล้วก็ดีต่อกันถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับเขาเหมือนกันแม่ว่าผัวเมียต้องไม่อยู่ใกล้กันมากนะแม่จะบอกสามีเสมอและบอกกับใครว่าเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่คู่แฝดไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาต้องปล่อยให้เขามีพื้นที่ยิ่งเขาเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงเรายังอยากอยู่กับเพื่อนเราเลยแน่นอนผู้ชายก็ต้องมีสังคมของเขาไม่ต้องไปตามคนเราถ้ามันจะเป็นคู่กันต่อให้ยังไงแล้วแต่มันก็ต้องอยู่ด้วยกันแต่คนเราถ้ามันไม่ใช่คู่กันตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ยังไงมันก็มีเหตุให้ต้องแยกย้ายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเยอะแยะอยู่ด้วยกันก็ให้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะยามห่างกันก็ให้นึกเสมอว่ามีคนที่รักและห่วงใยรอกันอยู่ที่บ้านแต่งงานกันมากี่ปีแล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะคู่รักดาราทุกวันนี้คบกันไม่นานก็เลิกกันต่างจากยุคก่อน ใช่เพราะว่าคนสมัยนี้แม่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความอดทนจริงๆแล้วแม่กับสามีก็ไม่ได้จะวิเศษไปกว่าคู่อื่นๆหรอกนะคะแต่แม่มีความรู้สึกว่าคนสมัยก่อนจะมีความอลุ้มอล่วยมีความอดทนมากกว่าคนสมัยนี้คนสมัยนี้พอไม่ได้ดั่งใจก็เลิกกันเลยปึงปังใส่กันจริงๆแล้วชีวิตคู่มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกค่ะเวลาทะเลาะกันทำยังไงให้หายงอนหายโกรธกันแม่จะเงียบไม่พูดแล้วก็อย่าปะทะก็ต้องแยกย้ายกันก่อนแต่ห้ามขับรถออกจากบ้านนะคะเวลาทะเลาะกันห้ามขับรถออกจากบ้านกฎเหล็กของแม่อีทคือห้ามขับรถออกจากบ้านแต่แยกห้องแยกมุมได้แต่ไม่ใช่ขับรถพอทะเลาะกันแล้วไม่ควรขับรถออกจากบ้านเดี๋ยวมันจะเคยตัวคนรักกันทะเลาะกันถ้ามันมีความรักเป็นพื้นฐานเดี๋ยวมันก็ดีกันสี่สิบกว่าปีแล้วรักยังหวานคลั่งรักกันเหมือนเดิม ใช่แม่ก็เป็น หญิง แม่ยิ่งเป็นยิ่งกว่าไม่อยากจะคุย หัวเราะ สามีเขาจะเป็นผู้ชายที่โอนอ่อนผ่อนตาม ไม่ใช่เป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วเราต้องเกรงไม่เป็นตัวของตัวเอง แม่ก็เป็นตัวของตัวเองแล้ว เขาก็รับในความเป็นเราได้ แม่จะบอกสามีว่า สามีที่รู้จักหน้าที่ของตัวเองคือเครื่องสำอางที่พิเศษที่สุด ต่อให้ดิฉันจะใช้ครีมกระปุกละแสนสองแสน แต่ถ้าสามีไม่ใยดีนะ มันก็ตรอมนะผู้หญิงนะแล้วก็ตรงกันข้ามเมียที่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง มันคือยาอายุวัฒนะให้คนเป็นสามี คือเข้าใจ ไม่เรียกร้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็จะอยู่เคียงข้างเขาไม่ต้องรวยมาก ความรวยไม่ใช่สูตรสำเร็จของความรัก เป็นผู้หญิงทำงานแต่งงานมีลูกก็ยังทำงานเล่นละครมาตลอดไม่เคยหยุดทำงาน ยิ่งสมัยนี้นะแม่มีความรู้สึกว่ามันต้องช่วยกันทำมาหากิน การที่ผู้หญิงออกมาทำงาน แม่จะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้มุมของชีวิตมากกว่าที่จะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน มันก็เลยเหงาก็เลยว้าเหวพอสามีกลับบ้านช้าหรือสามีหายไปนาน เท่าที่สังเกตมันจะบาดหมางได้ง่าย การที่ออกไปทำมาหากินด้วยกัน มันจะเห็นโลกกว้างยิ่งสำหรับยุคสมัยนี้แม่ว่าอะไรที่ทำได้ต้องทำไม่หวังให้ลูกมาเลี้ยงตอนแก่คติของแม่คือแม่ต้องเป็นคนแก่อย่างทรนง ไม่เป็นภาระให้ลูกให้หลาน ไม่ใช่ว่าแม่มีเงินนะคะ คือปัจจัยเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่เงินนะ มันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ของเราเองได้ มันก็อยู่ได้ค่ะ ต้องเป็นคนแก่ที่ไม่เรียกร้อง เป็นพ่อแม่ที่ไม่เรียกร้องว่าลูกต้องมาดูแลฉัน มันหมดสมัยแล้วจริงๆ เราก็ต้องปรับตัวเราให้เข้ากับยุคสมัย นอกจากจะไม่เป็นคนแก่ที่เรียกร้อง เราต้องกลับเป็นคนแก่ที่พร้อมจะให้แม่จะบอกกับลูกเสมอว่าเวลาสุขไม่ต้องนึกถึงแม่ก็ได้ แต่เมื่อมีความทุกข์ให้กลับมาหาแม่ พร้อมที่จะให้ หลายคนแก่ตัวไปแล้วรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ทำยังไงไม่ให้เหงาเราต้องอยู่ตัวของเราเองให้ได้ เกิดมาแม่ไม่เคยเหงาเลย แล้วก็อยากเหงาด้วย หัวเราะ เพราะเป็นผู้หญิงทำงานมาตลอดไงคะ แล้วก็ถ้าเราไม่เรียกร้องเราจะไม่รู้สึกว่าเราขาดคนที่รู้สึกว่าเหงาคือคนที่เรียกร้อง แม่ไม่เคยเป็นผู้หญิงที่เรียกร้องจากสามี จากลูกหรืออะไรขนาดลูกบอกว่าแม่ ลืมไปวันนี้นัดสาวกินข้าวลืมไปว่านัดกับแม่ไว้แล้ว ไม่เป็นไรไปเลยหนูต้องอยู่กับแม่อีกตั้งแปดสิบปี หัวเราะไปเอาใจสาวก่อนแล้วแม่ก็จะเป็นคนที่ไม่ตอแยกับลูก ในขณะที่สามีแม่กลับเป็นผู้ชายที่ตอแยกับลูก เตรียมพร้อมอยู่คนเดียวได้พร้อมตลอดระหว่างคุยกับลูกแม่ก็พร้อมพร้อมที่จะอยู่คนเดียวก็ได้ คนเรามีพบก็ต้องมีจากจะจากลูกจากผัวก็ต้องจาก เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ไม่ใช่อยู่อย่างทำไมฉันเหงา ทำไมฉันถูกทอดทิ้งไม่เป็นไรค่ะ อยู่กับปัจจุบันอย่างเข้มแข็งแล้วใจเบิกบาน ไม่เรียกร้องแล้วมันจะมีความสุขมาก หญิง อย่างไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันสิบวันก็ทำมาแล้ว แต่นะปัจจุบันนี้แม่มีความรู้สึกว่าอยู่ที่ใจระหว่างที่นั่งคุยกันหรือระหว่างขับรถถ้าใจเราเป็นสุขอยู่ตรงไหนก็สุขถ้าไปปฏิบัติธรรมแล้วยังห่วงหน้าพะวงหลังลูกไปไหนผัวไปไหนกุศลไม่เกิดเพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ใจผ่านประสบการณ์ชีวิตทุกอย่างมาหมดแล้วหลักความสุขในชีวิตของแม่อีทในตอนนี้เราโกรธให้น้อยอภัยให้มากไม่ขอให้ตัวเองมีความสุขตลอดไปเพราะมันเป็นไปไม่ได้เพียงแต่เมื่อทุกข์มาเยือนก็ไม่เร่าร้อนไปกับทุกข์ที่เจอไม่ขอให้มั่งมีสีสุขเหมือนใครๆเพราะต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากันแต่ถ้าเราสุขใจของเรามันเท่ากันนะถ้าเรามีภูมิคุ้มกันของใจนั่นคือทุกคนเท่ากันหมดยังสนุกกับการทำงานใช่ค่ะถือว่าเราโชคดีนะคะจะไม่หยุดทำงานจนกว่าจะไม่มีคนจ้างเพราะแม่อีทรู้สึกว่าการทำงานมันทำให้ตัวเรามีคุณค่านอกจากไม่เหงาแล้วยังเป็นการฝึกสมองฝึกความจำด้วยแม่อยู่วงการนี้มาห้าสิบเอ็ดปีแล้ว แม่อีทรู้สึกว่ายิ่งเราแก่เรายิ่งต้องมีความรับผิดชอบในงานต้องจำบทให้แม่นอย่างหนุ่มๆสาวๆหรือเด็กๆดาราวัยรุ่นเขาจำบทไม่ได้ไม่เป็นไรนะแม่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะสำหรับตัวแม่เองแต่ว่าถ้าเราจำบทไม่ได้เขาจะมองว่าอุ้ยแก่แล้วก็อย่างนี้แหละจำบทไม่ได้เพราะฉะนั้นยิ่งแก่เรายิ่งต้องรู้ความรับผิดชอบให้มากขึ้นไม่มีวันเกษียณทำไปเรื่อยๆจนกว่าไม่มีคนจ้างจนกว่ามันจะหมดยุคตอนนี้แม่อีทก็เล่นเป็นย่าเป็นยายเล่นเป็นแม่ไม่ได้นอกจากเป็นแม่พี่วิลลี่หัวเราะหรือพี่จอนนี่อีกสักสามปีแม่ว่าไม่เกินสามปีไม่ได้แล้วมันก็จะมีรุ่นย่ารุ่นยายที่เขาสาวกว่าเราซึ่งมันเป็นสัจธรรมของชีวิตตอนนี้แม่อีทย่างเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วถ้าอีกสามปีไม่มีคนจ้างก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้พักผ่อนบ้างเราก็อยู่กับสามีทุกวันนี้ก็ยังทำงานบ้านเองทุกอย่างดูแลตัวเองอย่างไรให้ยังสวยแข็งแรงความจำดี แม่อีทว่าพื้นฐานอันแรกคืออารมณ์จะเป็นคนอารมณ์ดีมันจะเป็นเองไม่ใช่ไม่โกรธนะคะทุกวันนี้เรายังไม่สำเร็จโสดาบันแต่พอโกรธปุ๊บจะรู้เลยว่าในร่างกายมันปั่นป่วนมันไม่ดีตรงกันข้ามถ้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสมีมิตรไมตรีเหมือนกับว่าในร่างกายเรามันจะสดชื่นไปด้วยถ้าไม่ถ่ายละครแม่อีทจะเป็นคนนอนหัวค่ำตื่นเช้ามันก็ช่วยได้ค่ะอาหารการกินก็สำคัญอะไรที่กินแล้วดีมีประโยชน์ก็จะกินให้มันอิ่มๆอะไรที่มันกินแล้วไม่ค่อยดีอยากกินก็กินคำสองคำนอนหัวค่ำตื่นเช้ายิ้มแย้มแจ่มใสมีมิตรไมตรีทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างไรบ้างณปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแม่อีทว่าเขามีความรับผิดชอบมากขึ้นแม่อีทจะผ่านมาหลายยุคหลายช่วงมันก็มีบางช่วงที่เด็กพอเขาดังเร็วเหมือนเขาปรับตัวไม่ทันมันเป็นทุกคนจะมากจะน้อยแต่ว่าเด็กรุ่นหลังๆแม่อีทคิดว่าเขามีผู้จัดการถ้าเขาจะไม่น่ารักผู้จัดการจะดูแลเขา แม่อีทว่าเด็กรุ่นหลังหลังไม่ทำตัวไม่น่ารักเหมือนกับที่จะมีอยู่ยุคหนึ่งแต่ว่าเด็กรุ่นนี้เขาก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่รู้จักรับผิดชอบมากขึ้นอย่างยุคที่แม่เป็นสาวทำผมแต่งหน้าเองเอาเสื้อผ้าไปเองจดต่อเนื่องเองว่าฉากนี้ฉันต้องทาปากสีส้มสีแดงหรือปล่อยผมหรือกล้าวหางม้าถึงบอกว่าเป็นดาราสมัยนี้ง่ายสบายสบายมาแต่หัวใจกับร่างกายที่พร้อมทำงานดารายุคนี้ขายความเป็นเรื่องส่วนตัวเยอะคนก็ชอบอยากรู้เรื่องส่วนตัวดารายิ่งพูดก็ยิ่งดังแต่สมัยก่อนพูดไม่ได้พูดไม่ได้จะมีแฟนก็บอกไม่ได้ต้องแบบว่าเป็นเพื่อนกันหัวเราะแม่ถึงบอกว่าสมัยนี้สังคมเปิดกว้างเพราะฉะนั้นการเป็นดาราสมัยนี้ไม่ยากเลยขอแค่มีความรับผิดชอบในงานของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เมตตาไมตรีมีศีลธรรมแม่ว่าดาราสมัยนี้ดังง่ายกว่าสมัยเยอะเลยเพราะว่าโลกโซเชียลของใครก็ของเขาสมัยก่อนเราต้องอิงนักหนังสือพิมพ์ดาราดังเองไม่ได้เลยนักหนังสือพิมพ์ต้องเป็นผู้มีพระคุณแต่สมัยนี้ดาราเขามีช่องมีสื่อที่นำเสนอถึงประชาชนถึงสังคมได้ด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าคุณจะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นานมันอยู่ที่ตัวคุณแม่ว่าความเป็นคนดีมีศีลธรรมมันคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่วงการได้ยาวเพราะผู้จัดเขาจ้างเราแล้วสบายใจเหนือสิ่งอื่นใดนักแสดงดาราจะอยู่ไม่ได้ถ้าประชาชนไม่รักและระเบียบวินัยในการทำงานทุกวันนี้ที่แม่อีทยังมีงานเพราะว่าผู้จัดเขารู้สึกว่าจ้างเราแล้วเขาสบายใจเขาไม่ต้องลุ้นว่าวันนี้จะมาสายไหมวันนี้มาแล้วจะท่องบทได้ไหมซึ่งแม่ไม่เคยบกพร่องในสองอย่างนี้เคยเจอดารารุ่นใหม่เรื่องเยอะเรื่องมากมาสายทำให้เราได้รับผลกระทบไปด้วยไหม ก็เคยเจอค่ะแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่าคนที่ทำตัวแบบนี้เขาจะอยู่ในวงการได้ไม่นานแล้วเขาก็จะไม่มีคนรักอย่างจริงใจมันมีค่านะที่เราจะได้รับความรักจากผู้จัดจากประชาชนจากนักหนังสือพิมพ์นักข่าวมันซื้อได้ด้วยเงินไม่ได้มันต้องใจกับใจ